สูตรน้ำเก๊กฮวยจากร้านพี่บิ๊กมาแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นำมาแบ่งปันกันนะครับพร้อมกับเคล็ดลับในการต้มน้ำเก๊กฮวยนะครับผมว่าต้มยังไงให้มีความหอมไม่ขมกดแชร์ไปไว้ทำกดแชร์ไปไว้ดูได้เลยครับผมแล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับนำเม็ดพุดจีน4เม็ดนะครับผมมาทุบหรือว่ามาตำให้แตกนะครับต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ปิดเตาลงนะครับทุกคนเราจะนำดอกเก๊กฮวย50 กรัมเนี่ยมาลวก30 วินาทีก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ขมจนเกินไปครับผมจากนั้นก็ช้อนขึ้นมาครับต้มน้ำ5 ลิตรให้เดือดจัดนะครับทุกคนแล้วก็หลีกลับมาใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะครับใส่เม็ดพุดจีนที่ตำไว้นะครับทุกคนลงไปแล้วก็เกลือป่น1ช้อนชาครับน้ำตาลกรวด350 กรัมน้ำตาลทรายขาว350 กรัมครับผมเราจะต้มไว้แบบนี้10 นาทีครับครบ10 นาทีแล้วก็ใส่ดอกเก๊กฮวยที่เราลวกไว้นะครับผมลงไปได้เลยครับคนๆให้เข้ากันนะครับทุกคนยังไม่ต้องปิดแก๊สนะครับเราจะต้มด้วยไฟกลางค่อนอ่อนเนี่ยเป็นเวลา3 นาทีนะครับเมื่อครบเวลาแล้วก็ปิดเตาลงได้เลยครับผมแล้วก็อบดอกเก๊กฮวยไว้30 นาทีครับจากนั้นก็นำมากรองนะครับเอาแต่น้ำเก๊กฮวยไม่ต้องบีบนะครับทุกคนเคล็ดลับที่พี่บิ๊กใช้นะครับทุกคนก็คือปิดฝาหม้อไว้นะครับเราจะแช่น้ำเก๊กฮวยไว้ก่อน 1-2 ชั่วโมงค่อยนำไปใช้นะครับบอกเลยนะครับว่าสูตรนี้มีความหอมดอกเก๊กฮวยนะครับแล้วก็มีความหวานสดชื่นมากๆเลยครับใครจะตกแต่งแก้วให้สวยงามแบบนี้ก็ได้เช่นกันครับหรือใครจะนำไปกรอกใส่ขวดก็ได้เช่นกันครับผมลองนำสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลยนะครับพี่บิ๊กก็ฝากกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ